มันดึงเดาเลยเนาะ
จ้า
ปันคือข้างเคยกับบ่เลี้ยวได้แต่ต่อได้ไหว น้องอีนั้น ขายเฮือน
จ้าปู่
เออถามว่าขายเฮือนได้โชคได้ลาภอยู่เนาะลูกเนาะอืมนี่แหละเอาทำดีได้ดีเอาค่อยฝึกค่อยไปเด้อเด้อเอาดูแลกันไปอืมอ่ะ
จ้าปู่ จ้าสาธุ จ้า
ดูดีมือแห้งบ่เป็นหยังหรอกดังมันเคยเข้าของมันอยู่หรอกอืมถึงมือแล้วก็อืม
ปัดเจ้าค่ะปู่
อันนี้นางปัทมาใช่ไหมลูก
ครับ
เออปัทมาวาระคือโอ้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้มือพอเออเปิดกำบุญกำมันบุญไร้แข็งงามว่าขันแต่มาเฮ็ดน้ำมาคู่ว่าขันเนาะ
จ้าปู่
เออด้วยความเชื่อและความศรัทธาเนาะลูกเนาะ
จ้า
บารมีก็เลยเกิดได้กินได้ท่านได้หอยได้แข็งไปคือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะ
จ้า
อ้าวจะลืมจะลืมนะลูกนะค่อยเปิดค่อยไปลูกอืม อันนี้อีนางการยาโอ้ดีใจกับอีแม่เหลือเกินว่าค่ะอืม
ลาบ้านเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะปู่
ลูกได้ไม่ได้ก็ช่างขอให้อีแม่ค่อยได้อย่างเดียวกูเลยอืม
สาธุ
อืม ไว้ตลอดเนาะอืมห้องไว้ค่ะเนาะ
เต้นแล้วเข้าใจอะ
เจ้าค่ะ
ว่าว่าจะว่าคือเก่งเนาะ บ่ได้แค่ของมันคู่มันรวย นักการหน้าพอเห็นแล้ว เก่งไหมคะ อ่อนไม่เยี่ยม
ดีใจ
ดีใจนะแม่ครู
รวยรายแอวเฮ้ย
ดีใจนะแม่ครูครับ
พูดนะเอวก็
ดีใจไรเจ้าค่ะปู่
เอวเป็นเอวเลยเนาะ
เอวเป็นเอว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะให้เต้นที่คาโก้ให้พ่อดูอืมเนาะ
เจ้าปู่
เออเดี๋ยวก็ได้ตื้อเนาะลูกเนาะอ่าให้มือโคกมือรับมือโคกมือหมานหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่าคอยปืนคอยไปเจ้าพ่อจะบอกเราแง่คือได้
สาธุ เจ้าค่ะปู่สาธุสาธุ จ้า เจ้าค่ะปู่
เออแง่พ่อบอกหามเดินอืม
เจ้าค่ะ
อีนางแตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือปะขาวอืม ผู้ให้ลูกได้รู้ได้เป็นคุกอืมให้ได้รู้ได้กินให้ได้กินได้ท่านได้เปิดสะพานบุญเนาะอีนางแตงโมเนาะ
จ้าปู่
เออไม่เป็นไร วันนี้สำหรับวันนี้ก็จะให้อีนางแตงโมไปกินข้าวแรงดูหรอกเนาะ
จ้าปู่
โอ้เสียเงินหลายไปอีนางแตงโมว่าเรื่องไปเสียค่าอันนั้นอันนี้เรื่องเนาะเอาพอเสียเงินคือจะเก่าซื้อเด้อหามให้เก่าซื้อ
จ้าปู่
คือลูกรักป้าพาลูกพาเจ้าพาผัวน่ะไปกินอืมมือก็ถือผัว
บ่จ้า
เออเออเออมองไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคือเขาลูกเออพาลูกพากิ๊กแล้วลูกไปกินกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะลูก
จ้าปู่
เพราะว่ามันคือเด้อกิ๊กไหนว่ากันยืมมา ต้นมะขามพังแน่นอนว่ากันยืมมาโอ้ครูพอเนาะ อันนี้ของใครลูก
ไอ้จ้าปู่
เออน้องไอ้อืมเออใจเย็นๆนะลูกนะจะได้ซื้อแก่คุณพ่อและคุณแม่นะลูกนะผ่านปู่ตาผู้น่ารัก
จ้า
อืมจะเริ่มให้คือพอนะพอให้นะอืม
จ้า
นะอืมไอ้ยังก็คือกันแหละก็คือจะมาหัว
เบิดแล้วจ้าปู่
พอก็ว่า อันนี้นักก่อยว่ะ
เก่าช่วยเจ้าปู่
ขอกราบคารวะกับชื่อว่ะ
จ้า
บ่ตายไหมบ่เกือบไม่ตายหรือว่าหายใจโรยริน เดี๋ยวพอบ่ค่อยเกือบมันใจขาด บอกเสียอื่นเนาะ เออเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเนาะเดี๋ยวก็ตกน้ำป๋อมแปม เกือบตายพออ่ะคือได้โชคคือรับอ่ะค่อยเป็นค่อยไปค่อยค่อยค่อยสั่งเขาใจนั่งอืม
จ้า
เออแล้วมูทะลุมูแดง บอกให้ฟังความแล้วหัวร้านเรื่องคู่ หัวเขาก็ท่านพ่อให้ร้านนั่นน่ะอืม เข้าใจโอเค เออบอกเคยเออมือแรงน่ะ
ครับ
เมื่อก็เดี๋ยวกินแล้วเขาถือหักแล้วเรื่องมัน
แล้วก็เดี๋ยว
อืมมือแรกคือเป็นก้อยเยอะขายมือแรก ไปเที่ยวค่าเกลือขาย พ่อไปนั่ง กัดนั่ง
เจ้าค่ะ
กัดหมดแล้ว
เจ้าค่ะปู่
ปู่ไปขึ้นโรงพักว่าจ้ะ
อืม โอ้ยกระเป๋า ยังพอหลับกวดรู้ เออชอนเรนเมื่อคู่ก็
ตอนเรียนเลยครู
ระบาดเริ่มเปิดเบิ่งมาคู่ถือสิบแปดรายหรือได้
สา
จะไปแกล้ง
ธุสาธุ
สาธุสาธุครับปู่
ขั้วมือให้พักผ่อนสักก่อนพักผ่อนโดยอารมณ์แล้วเมื่อคู่จะช็อกตายก่อน
สาธุ
พวกจะถามได้กับพ่อแห้งเลยเรื่อง
ครับปู่
พ่อมือไผ่เสียใจทำได้หรือ
แม่นแม่นอยู่ครับปู่มันบ่ได้เฮ็ดได้หรอกปู่
อืม เออข้างว่ามันไข้บางคน
น่ะ
ครับ
เนาะ
ครับปู่
ค่ะปู่
ให้รู้จักชาวบ้าน ว่าไข้เป็นไข้นะเรื่อง
ค่ะ
ครับปู่ว่าจากปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออ เออจะมาเรียนก็พอแล้วลืมเด้อ
ครับ
จะมาเรียนกอกหลุมก็พอลูก
กบ
พ่อไก่หลุมกลัว คือมันกระเด็นเหมือนเนาะเอาแค่หลุมเรื่องเขาเลยกอกหลุมเคยเห็นว่าเรื่อง
ครับ
หลุมมันเป็นม่วงๆมันบ่
ครับปู่
เอาเงินเหรียญห้า กับเหรียญบาทเรื่อง
ครับ
โน่นไปพวกนี้คือเขาหลุมเรื่องอืม
ครับ
พอมือขมัง พอโน่นปั๊บเขาหลุมปั๊บเลยเรื่อง
ปู่โยนแม่นบ่ปู่
ผู้อื่นน่ะเรื่องโน่นเด่นปังไปคุณติ๊กดูไกลๆมันก็บ่ได้เงินเขาก็คือเลย ให้บอกว่าพ่อพ่อแม่นหลุมเรื่อง
ครับปู่
แม่นนะแม่นเนาะ
เป่าอย่างเก่งบ่ปู่
โอ้เดี๋ยวเป่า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 
<laughs>
พอเป่าเป่าอย่างเลย
เรื่องเป้า เรื่องเป้าต้องยิ้ม
พอเป่ากระดาษคุณอืม พอเป่าเป่าหลับปากพอเป่าค่อยหวานนะ แต่ว่ายืมปากหวานว่าโอ้มันคือมันกับภาพเป่ากู มึงรักใครเงี้ย
ค่ะปู่
เคยต้องปากยิ้มปากเป่าอย่าง
จำได้
มันคือพุ่งเหมือนก็โอ้ยเออ
ดินเข้าปาก
จะทำปืนเขาได้ ผมกัดก็ไปทำทางว่าหูเรื่องเรื่องใครเหียอืม อืมแล้วไปทับผมลืมร้ายเขาเอาเงินคืนเด้อ กูชาให้แล้วว่ากูผู้ให้รู้ เรื่องก็ได้เนาะ
ว่าว่าจังไดก็บ่เกินดอกปู่เงินบุญปู่ครับ
อืมเนาะเรื่องเนาะอืมมันได้กว่าขั้นขอพอได้ก็ก็ยืม
ครับปู่ ครับ ครับ ครับปู่
ขั้นเบาแม่นพอก็ให้บ่คือ
ครับ
ขั้นตัวหาก็รังพอก็ให้คือให้ก็เอาขึ้นคือเขา
ครับปู่
เป็นขั้นจังขั้นนะยืมเอา เอออ่ะขอให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้อายุนะถูกขับไปหึงๆแล้วก็รวยบ่คือ
ครับปู่
คือไปกินข้อยเยอะกว่าคือ
ครับ
เดี๋ยวนี้ว่าท่านรอยกินก๋วยเตี๋ยวหมูพ่อ
<laughs>
ไปกินข้อยดึกไหมเยอะ
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
ก้อยหรือดึง ไปร้านเก่าหรือว่า
ครับผม ไปร้านเก่าติปู่
มันจะบอกเพื่อนมันจะถือเนาะ
ครับ
ขายบอกเพื่อนร้านคือเจ็ดบาทเท่านั้น
สิบเจ็ดบาท
เขาขายเป็นชุดก็ลืม
ครับปู่
ชุดละคือเกิดชุดละคือเกิด
ครับ
พวกได้อยากก็ไปกินเขาซื้อของทุ่ม
ครับปู่
อืมคันเกิดมันเป็นมือไม้หรือเรื่อง
ครับปู่
หกทุ่มคัดไปค่ะอาจจะพอท่านเนาะ
ครับปู่
เออนะเรียบตัวไปพวกได้คือกินเอองั้นมือแรกเราจะเป่ากินเขาไม่แงนรู้ เออเรื่องคือกินบ่ได้กับแรงก๋วยเตี๋ยวอืม
อิ่มก๋วยเตี๋ยวปู่
ได้คือเก่าล่ะครับปู่
เออให้บอกความพัดไปเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ
อิ่มก๋วยเตี๋ยวสิบหก
เรื่องมันทำด้านบ่ไหว
อิ่มหนำสำราญครับปู่
คักเงยเนาะไปถึงที่นั่งหนังน้อย ที่นั่งหนังน้อยไปจอกจอกจอก บ่ได้กินทุกคืนเนาะ
เดี๋ยวสิเมามาเลี้ยงอยู่บ้านกับปู่ละปู่
อืม อืม เหมาไม้ตัวอืมมันคือง่ายเขามือให้เหมาเนาะอืมคือง่ายคือค่าอีหยังมือได้เขามาร่ำกะเฮ็ดไม่ให้เขากินน้ำผักตัว
จ้า จ้า จ้าเดี๋ยวนั่งร่ำมากมื้อใด
เออคือเฮ็ดทั้งนั้นคือเขามือคนกิน
จ้าให้นั่งร่ำมา
เออมือได้เขามากก็ต้องให้เขากินตัว
จ้าปู่
ได้ถึงมาร่ำกับมาพร้อมกันทั้งตัวกันนับเป็นมือเป็นเบ้งมากทั้งตัว
จ้าต้องนัดมือมาก่อนจ้ะปู่
เออ ไปนี่กับมืออีกชุดหนึ่งได้อมือของครูคุณได้นั่งร่ำมาพร้อมกันเลย
จ้า
ครับ
จ้า
เข้าใจง่าย
สุดนครพนมมันมัดจำกะตาไว้อยู่นี่ปู่
อืม อืมบ่มาเอาพ่อกลับไปเก็บเห็ดเลย
บ่มาเอาจักเที่ย
เก็บไปเก็บเห็ดดูดิ เก็บเห็ดจะงู อืมเนาะ โอ้คือหาเรากินก็นะ มือการคือมาหลายอยู่เออเดี๋ยวกินยังบอกเขาต้องคุยกันเนาะอืม
ครับปู่
ดื่ม
ครับ
ดื่มว่าคือพอบ่ดื่ม
ว่าจั่งใดครับปู่
คือจะกินหนึ่งเฮ็ดกอบ่ดื่ม
คิดอยู่ปู่
สิบ่ได้แล่นไปหาเขาโอ้ย
แค่เริ่ม
ครับ
หนึ่งเฮ็ดกอเอาเกลือแค่เริ่ม
ครับ
เอาผงชูรสโรยเริ่ม
เหมือนกัน
แล้วก็ตำเกลือบอกขามน้อยมาเริ่ม
ครับปู่
เอามันด่าใช้น้ำมาเริ่ม
ครับ
สุดยอดบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นวันพระลูกเอาเสเอกสิไปเก็บเห็ดปู่
โอ้ยช่วยถึงนอนบอกไปเก็บเห็ด
ไปเก็บทางคุณแม่ปู่ทางห้วยเยื่อ
ว่ามันคือว่าตายเบื่อบอก
ว่าจ้ะ
เพราะว่าหัวเรือมันคือว่าตายเบื่อคือลูก
เขากองขายเต็มอยู่จ้ะปู
โอ้เก็บเบื้องนั่งว่าเข้าไป คุณจะไปเช่นนั่งบ่ลูก เออแค่เพื่อกัน
จ้ะ
เอาเอาเฮ็ดจากไข่มานั่ง
จ้ะปู
มาปีนแล้วก็มาปน ปนแค่มังดาเลย แค่เป็นแค่
จ้ะ มื้ออื่นปู
แล้วก็ต้มน้ำใหม่กากบานเนี่ย
ต้มน้ำใหม่ครับพี่ปู
ลวกมะเขือหน่อยกินกับน้ำ
จ้ะ
โอ้
ครับ
เบามาก
เดี๋ยวสิเบิ่งหน่อไม้ทางพุ่นมานำปู
เบามากผู้ลางคนหิวเข่าวเลยเด้อบาน
น้ำใหม่เบิ้งน้ำใหม่ไรน้ำใหม่ไรไม่เสีย
เนาะ ขาเบิ่งเด้อถูกพ่อเสียบบ่ ลวกมะเขือมันบ่
แมงตาโดก
เออ
แมงดาตัว
มันยังก็เรื่องก็มันด่าตาบอดคือเรื่องผู้จังไหนผู้เบา
แมงตาแมง
แมง
ว่า
ตาแมงแมงดาเป็นตัวไอ้ปู
ดาโต แมงตาโต
เรื่องเป็นหยังก็เรื่องเฮ็ด
แมงตาแมงตาโต
เป็นหยังหลายก็เรื่องแบบนี้จังไหน ว่ามันไปทางเขาเราบอก หมอ
ครับปู
เออตอนนี้เบาเรื่องกินซะก่อนเรื่อง
ครับ
เออ อ้ำเป่าเรื่องแนวอย่างเนาะอืม เกหนึ่งเฮ็ดกอว่ามันแก่งนะหนึ่งนะยังไม่ได้กินหนึ่งเลย
จ้ะปู
หนึ่งใช้ปลาคอไงก็ได้อืมหัวปลาคอไง
จ้ะ
เอา เอาขิงไข่งัดปากมันเลย
รอดอกมัน
โคตรเกลือแล้วนะเรื่องมันจะเค็มเนาะ
จ้ะปู
กินหัวเดียวก็อิ่มหรอกอืม
จ้ะ
ว่ากินร้ายหรอก เอาแต่หัวมันก็ได้ป่าเรื่อง
ครับปู
งั้นไปคือบอกว่าคือแต่หัวมันเด้อป่าว่ากัน
ปูเขาขาย
เออโตมันเลยได้เขาเกี่ยวไปขายเนาะ
เออ
ปลาคอติปู
เอากับปลาคอด้วยพวกแกเป็นกินหัวปลาเข็งเรื่องหัวปลารสพ่อกับพ่อกินเด้อปลาพ่อมาหัวปลาก็ได้
เอาเอา
คือไปเอาหัวปลาเข็งปลารสโอ้เข้าเข้าเรื่อง
ย่างย่าง
พ่อกินหัวปลาคอก็คือ
ครับ
หัว
ระบุ
ปู
หาหัวหก
ระบุหน่อยนะอืม
ครับปูหัวปลาคอ
ไอตีเลข
มันหยังเป็นหยังกันอยู่ ผู้ใดเป็นหยังหลายบ่
กำลังตีเลขหัวปะข้อปู
หัวปลาคอนี่คือไม่ตีหัวก็ไปหาก็ มันบอกว่าโตมันคือไม่แปลกจังเลย
เออ
หัวมันขาดมันกระจายมันก็ไปหาหัวมันปืนเนาะ เยี่ยม
ครับ
เขาจะเห็นเขาปืน
การยาวปูการยาว แม่ บอก
คิวไรเนาะอืม
บ่แม่นปูดูดูถามพี่แตงโมว่าแม่นบ่ อยู่ในบ่
อืม ก็ยังว่าหัวก็ไปหากันด้วยมันตายแล้วมันเป็นยังไง
ตายไปศูนย์จ้ะปู
อีกศูนย์เหรอปู
มันก็ชุนหายตายใช้จากฉันก็ มาปึกเอาเท่านี้ละอืม
ครับปู
อ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวรักสุขภาพไปหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกจะรวยจะรวย
สาธุสาธุปู
เป็นยังก็ตียังก็ครับ ถ้ากันตีหัว
<laughs>
โอ้ถามมึงอ๋อ
โลกทั่วประเทศครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องไม่ว่าจะเป็นช่องแอดยิมแอดแตงโมแอดไอนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่พ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณตาคุณยายทุกๆท่านครับที่เสียสละเวลาครับอันมีค่าเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับแอดยิมครับว่าแอดแตงโมกับแอดไอครับกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับ <coughs> เป็นยังไงครับโชคมานกันบ่ครับแนวทางครับแนวทาง อ่า ของรัฐบาลไทยครับแต่แนวทางรัฐบาลไทยที่เพิ่งออกไปครับบ่ว่าจะเป็นหนึ่งหกหรือว่าห้าศูนย์ที่ปู่ตาประทานโชคให้พ่อแม่พี่น้องครับผมแอดตาท่านช่องก็ดีใจครับปลาบปลื้มใจที่ทำหน้าที่ในงานของเจ้าของให้พ่อแม่พี่น้องได้โชคได้มานำครับได้โชคได้ลาภครับบุญบารมีขององค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาและแม่ครูหอมหวนครับที่ให้โชคพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศงวดนี้แอดยิมคิดว่าครับก็สิได้กันทั่วหน้าทั่วตาอยู่ครับคือว่า เอฟ ซี ท่านใดท่านยังบ่ได้ก็อย่าเป่าท้อครับผมก็อย่าเป่าท้อเฮาก็สะสมบุญกับแม่ครูเฮาไปเรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ เอฟ ซี หรือว่าชาวมนุษย์ครับผมที่ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่ครูเฮาครับ มื้อนี้ครับปู่ตาว่าจังไดแตงโมครับผมว่าจังได
ค่ะสำหรับเนาะค่ะสำหรับผู้ใดสิไปรับประทานอาหารแลงเนาะค่ะทั้งรอบแลงๆค่ำๆ
ครับผม
ค่ะ
ดึกๆค่ะ
เฉพาะมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฉพาะมื้อนี้ครับเย็นนี้ปู่บอกนางแตงโม
ค่ะ
ครับนางแตงโมเอาแตงขันขึ้นคารวะปู่ครับก่อนมื้อวันพระครับปู่ให้นางแตงโมไปเอาไปแตงโมว่าซั่นว่าค่าอาหารบ่วางสิบ่
ค่ะ ค่ะเก้าสิบ
ครับ เก้าสิบครับพี่น้อง
ค่ะ
แล้วปู่ก็ส่วนไปกินก้อยเด็กยิ้มไปกินก้อยเด็กบ่ว่าซั่นว่ามื้อนี้ยิ้มก็แล้วว่าแล้วแต่ปู่อ่าครับปู่ได้บอกว่า
ค่ะ
ไปกินรถก้อยเด็กสิบเจ็ดว่าซั่นว่า
ค่ะ
แม่นบ่แตงโมวางซั่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็งวดอ่ะฟังดีๆพี่น้องเด้อจดไว้เด้อครับเด้องวดที่สิถึงนี่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าปู่ตาเฮาจัดให้ได้ครับหางเดียว ครับ เอาไปยิบหาจับตัวใส่เด้อครับ ปู่ให้เก็ตไปมาตัวเดียวพี่น้อง
ค่ะ บอกว่าเจ็ดนี่อยู่ท้ายอย่าลืมเนาะค่ะ
อ่า เก็ตอยู่ไทยครับจดไว้นะครับเด้อ
ลอยมาแดงจึ่งครึ่ง
ปู่เหลียวเห็นอ่าปู่นั่งสมาธิเห็นลอยมาแดงจึงคืนแต่ว่าตัวทั้งหน้ามันพอเห็นขาวๆยิ้มว่าซั่นว่าเป็นคือเลขเก้า
ค่ะ
หรือเลขศูนย์นี่แหละว่าซั่นว่าอ้าวก็จับไปใส่จะเป็นเก้าเจ็ดหรือว่าศูนย์เจ็ดหรือว่าหนึ่งเจ็ดจังซี่ครับ
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ค่ะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่ประการใด
ครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับบ่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันแต่ประการใดครับให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ดีใจจนเว้าบ่ออกเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับปลาบปลื้มแทนแม่ครูเฮาครับที่เพิ่นอ่าขออ้อนวอนปู่ที่เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลมา
ค่ะ ปกติแล้วก็แทบจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะยาก
ครับ
ยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะนี่ก็ญ้อนบุญบารมี
ครับผม ผม
ที่แม่ครูเนาะค่ะ
ได้เฮ็ดได้สร้างครับว่าพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างมา
ค่ะ ก็ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมรับฟังค่ะ
ครับ ครับผมก็บังเอิญบังเอิญบังอ่าสี่โมงสี่โมงเช้าเนาะแอดยิมมาสรุปคลิปสรุปตัวเลขครับบังเอิญก็มาเว้ามาฟันธงแต่สิบหกกับเก้าสิบแม่นบ่แตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับเว้าอยู่เป็นชั่วโมงครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ครับก็ย่านก็ย้อนอ่าแอดยิมมาตั้งอธิษฐานอยู่นี่ครับอยู่อ่าหอปู่พญานาคนี่ครับแล้วก็อยู่ที่แห่งนี้ครับแอดยิม
ค่ะที่
ที่หอ
ก็
เอฟ ซีสายบุญเนาะมาหา
ปู่
ครับ
ปู่เนาะค่ะ มาสักการะกราบไหว้มาขอพรค่ะ
ครับผม
ค่ะ เวลามาหาปู่เนาะค่ะ
ครับ
ปู่ก็ให้มาขอพรค่ะอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับแอดยิมก็มาจุดธูปครับจุดธูปอ่าอธิษฐานครับแอดยิมก็อธิษฐานยังไงดอกก็มาอธิษฐานจากปู่องค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาว่าตัวเลขตัวใดมันสิออกมื้อนี้อ่าของรัฐบาลไทยก็ดลให้ปู่ดลใจให้แอดยิมเว้าดูๆครับแอดยิมก็ลางนังเทื่อก็บ่กล้าเว้าหลายก็มาขออนุญาตปู่ก่อนครับก็บังเอิญยิมก็ไปเว้าแต่อ่าเทิงบ้านเลขที่ของแม่ครูแล้วก็มาฟันธงให้พ่อแม่พี่น้องสิบหกกับเก้าสิบนะครับเด้ออ่าอันนี้ครับแอดจะ
ก็เป็น ค่ะ
เอฟ ซี ครับไปเบิ่งคลิปอ่ากันว่าแอดยิมมาเว้าเอาแอดยิมเว้าอีหลีครับเพราะว่าแอดยิมเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศแล้วครับเพราะว่าแอดยิมก็อยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนอยากให้มีโชคมีหมานครับแอดยิมก็ขอภาวนาอยากได้เฮนำกันทั่วโลกทั่วประเทศครับผมอันนี้เป็นสำหรับแนวทางอ่าครับ
ค่ะ สำหรับที่ปู่ตาเนาะค่ะ บอกว่าปู่ตาจะโยนเหรียญห้าบาทลงหลุมค่ะ
เหรียญห้าแล้วก็เหรียญบาทเนาะค่ะลองตีเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
ค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับปู่โยนเหรียญห้าแล้วก็เหรียญบาทลงหลุมค่ะ
โอ้ครับผม ครับผู้ว่าผู้ยุ่นแม่นผมเด้
ค่ะโยนแม่นเข้าเต็มเต็มว่าซั้น
ครับ ครับผม
ค่ะ มากะหยิบจับไปเนาะค่ะ สำหรับเหรียญห้าของปู่เฮาค่ะ
ครับอ่าสำหรับมื้ออื่นครับเอฟ
ค่ะ
ซี ที่จะเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่มื้ออื่นวันพระครับ
ค่ะ วันพระค่ะ
ครับวันพระอ่าหอบ่เปิดเด้อครับเด้อก็เป็นวันที่สาม
ค่ะ
ครับแล้วก็มันเป็นจังไดก็สิมีแต่แล้วแต่แม่ครูครับทั้งช่องก็ยังบ่รู้คือกันแต่ว่าแม่ครูว่าปู่ว่าปู่พักก่อนก่อน
ค่ะ
ครับวันที่สองหรือวันพานีครับผมหลังวันที่สามครับอ่าเป็นไงไม่ไดเดี๋ยว
ก็จังโทรติดต่อเนาะค่ะ
ครับโทรติดต่อมาทางช่องหรือว่ารอติดตามคลิป
ค่ะ
ครับว่าปู่เฮาสิว่างรับ เอฟ ซี บ่ครับก็ฟังเป็นระยะระยะไปครับบางเทื่อแม่ครูเฮาก็ยากงานหลายครับมาไปหลายวัดหลายว่าครับครับพิจารณาเบิ่งครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะเพราะว่าค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าบางท่านก็เดาซุ่มมากค่ะ
ครับผม ครับก็มีหลายท่านอยู่ด้วยครับแต่ประชุมมา
บ่บ่ ค่ะ ค่ะบ่แจ้งทีมงานเนาะค่ะ
อืมครับต้องแจ้งทีมงานด้วยครับเด้อมาจากข้างไก่เนาะครับเพราะว่าท่านช่องก็เห็นใจครับเพราะว่าก็อยากให้คารวะปู่ทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่า เอฟ ซี สายบุญของปู่นะครับมีแต่คนใจบุญใจกุศลครับแม่ครู่เฮาโศกเศร้าครับก็มีกำลังใจ
ค่ะ
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศให้กำลังใจทั้งทั้งช่อง
ค่ะ ค่ะให้กำลังใจค่ะ
ทั้งแม่ครู่ครับจนน้ำตาไหลหมดแล้วครับ
ค่ะ
ครับดีใจที่เฮาเป็นหยังอ่าพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศก็บ่ทิมกันครับก็ให้ ให้กำลังใจคำว่าให้กำลังใจนี่มีกำลังมีแห้งสู่ดิแตงโม
ค่ะ
ครับเออคือว่าให้กำลังใจแม่คู่แม่คู่ก็จน
ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับค่ะ ผู้ใดจะไปกินอาหารน้ำยิ้มมื้อแลงค่ะ
ครับก้อยเด็กว่าซั่นว่าปู่ว่าก้อยเด็ก
ค่ะ
ครับอ่าก้อยเด็กกันไกลกันไกลก้อยเด็กไปคือมือใหม่ที่ปู่ว่า
อืมค่ะ
อ่า กันไกลของทุ่มไปคือมือใหม่
ค่ะเอาค่ะ
ครับ
แคปหน้าจอเนาะค่ะทางทีมงานเราก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านลูกหลานปู่ชีพขาวปู่ตาครับก็ขอให้สุขๆมันๆดำลำได้ด้วยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอบคุณหลายๆเด้อใจแอดครับว่าเป็นหยังครับแอดยิมครับทุกๆช่องครับก็เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องแล้วพร้อมที่ครับเพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาก็ต้องตอบนะครับเนาะครับว่าตอบก็บ่ได้ครับอ่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมกับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอ่าครับผมสสวัสดีครับคุณดำรงครับผมดีใจน้ำครับดีใจน้ำครับแอดยิมดีใจน้ำนันทิดาแคปเปอร์ครับขอบคุณครับครับแอดยิมดีใจน้ำเลยครับเด้อครับนี่แหละครับเป็นความปลาบปลื้มภูมิใจของทางช่องครับที่ทำหน้าที่ของของครับให้พ่อแม่พี่น้องได้โชคได้มานำครับทางช่องดีใจครับจนว่าว่าออกคุณละครับผมอยากให้ปู่ตาประทานโชคให้ลูกให้หลานจังซี่แหละครับตลอดไปกับสำหรับสายบุญของปู่บ่ว่าอยู่ไปต่างประเทศที่เพิ่นบ่เคยมาสักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อมีแต่ร่วมบุญมาครับก็อยากให้ได้โชคได้มานไปนำกันทั้งสี่ทุกผู้ทุกคนครับแอดยิมครับ